บก.เห็นผังนี้ของ ISUZU นะครับ ก็เลยถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะครับ เรามาดูนะครับระยะที่จะต้องเปลี่ยนอะไรบ้าง น้ำมันเครื่องนี้เขาเขียนเลยนะครับนี่ครับ น้ำมันเครื่องนี้หมื่นโล สองหมื่นโล แต่มีเดือนกำกับด้วยนะครับ สิบสองเดือน สิบแปดเดือนนะครับ มีระยะ ส่วนใหญ่น้ำมันเครื่องประมาณ เป็นหมื่นโลนะ คราวนี้มาดูนะครับ ไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ย ไส้กรองน้ำมันเครื่องของ ISUZU เขียนว่า สองหมื่น โลเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับ สองหมื่น โลเปลี่ยนหนึ่งครั้งนะครับนะ อันนี้ ISUZU เขียนไว้นะครับ อันนี้ตามตามผังของ ISUZU นะครับ แต่ถ้าส่วนตัวนะครับของบก.นี่ ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปุ๊บก็จะเปลี่ยนไส้กรองเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูในเรื่องของไส้กรองเครื่องปรับอากาศนะครับ อันนี้ทุก สามหมื่น กิโลครับ อันนี้ก็แล้วแต่สภาพการใช้นะครับ อันนี้ราคาไม่แพง นะครับ แนะนำถ้าเปลี่ยนได้ก็ ลองเปิดดูเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ นะ อันนี้นะ มาตรวจเช็คนะครับ อะไหล่ท่อนะเขาเขียนเลยนะครับ ท่อน้ำมัน power อันนี้ไม่เขียนนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง ก็มีแค่ตรวจเช็คนะครับ ไส้กรองน้ำมันดีเซล น้ำมันดีโซล่านะครับนี่ครับ ไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิง ถ้าไส้กรองน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ห้าหมื่น โลเปลี่ยนครั้งหนึ่ง นะครับ พูดได้ง่ายระยะ ห้าหมื่น โลนี้เปลี่ยนไส้กรองโซล่า นะครับ คราวนี้มันแล้วแต่คนแล้วครับนะ บางคนก็อย่างส่วนตัวของบก.นี้ สองหมื่น โล นะครับ บางคนก็ สามหมื่น โล แต่ถ้าตามระยะนะครับ ห้าหมื่น โล นะครับ อันนี้แล้วแต่สะดวกราคาไม่แพงครับ หลักร้อย อันนี้หลักร้อย นะครับ ก็ลองดูนะครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ น้ำมัน น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำมันเกียร์ธรรมดานะครับ บางคนอาจจะไม่รู้นะ สี่หมื่น กิโลนะ สี่หมื่น กิโลต้องเปลี่ยนนะครับ น้ำมันเกียร์นี่ สี่หมื่น กิโลต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วคราวนี้ แปดหมื่น โลต้องเปลี่ยนอีกนะครับ น้ำมันเกียร์ธรรมดานะ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ต้องเปลี่ยนหมดเลย ที่สำคัญนะครับ อีกอันหนึ่งที่คนมักจะละเลยนะครับ น้ำมันเบรกกับน้ำมันคลัตช์ น้ำมันเบรกมีระยะนะครับ พูดง่ายๆสองปีนะครับ สองปี ยี่สิบสี่ เดือน หรือประมาณ สี่หมื่น โลต้องเปลี่ยน แต่บางคนที่ใช้ลากยาวเลย นะครับ เพราะฉะนั้นไปดูระยะกันด้วย น้ำมันเบรกมีอายุนะครับ พวกของเหลวพวกนี้มันจะมีอายุหมดนะ คราวนี้มาดูนะครับ น้ำมันเฟืองท้ายลูกหน้าสำหรับพวกรถออฟโรด เฟืองท้ายก็ สามหมื่น โล นะครับ เฟืองท้ายนี้ สามหมื่น กิโลเปลี่ยนเลยลูกหน้านะครับ นะ สาม ครั้งแรกนี้ สามหมื่น โล ทำไมครั้งนี้โดดมา เก้าหมื่น ก็ห่างกัน หกหมื่น นะ นะครับ เปลี่ยนครั้งแรกนี่ สามหมื่น เปลี่ยนครั้งที่สอง บวกอีก หกหมื่น เป็น เก้าหมื่น นะครับ นี่ครับ อืม ทำไมห่างกันขนาดนี้นะครับ อาจจะต้องการรีดเศษเหล็กออกก่อนนะครับ ครั้งแรกที่ สามหมื่น โล นะครับ แต่มันก็มีวิธีนะ บางคนซื้อมาหมื่นโลก็เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับ มันก็แล้วแต่งบประมาณแต่ละคนนะครับ ตอนนี้เฟืองท้ายลูกหลังนะครับ ซึ่งเป็นโหมดขับเคลื่อนสองล้อหลัก เขาก็ยืนระยะเหมือนล้อหน้านะครับ สามหมื่น โลเปลี่ยนนะครับ อ่าหมายถึงระยะจากเลขไมล์เป็นศูนย์นะนะครับ ตอนซื้อป้ายแดงมาแล้วก็ไม่ที่ เก้าหมื่น กิโล นะ ส่วนน้ำมันเกียร์ slow นี่นะครับ ISUZU ไม่ได้เขียนไว้ ก็มีแค่ตรวจเช็ค เพราะว่าเกียร์ slow อาจจะใช้น้อย คราวนี้เกียร์ slow นี่ขึ้นอยู่กับ ความพอใจของผู้ใช้แล้วนะครับ ส่วนน้ำมันในตัวพวงมาลัย power นะครับ ตรวจเช็คนะให้ตรวจเช็คประมาณ สามหมื่น กิโลนะครับ หรือ สิบแปด เดือน เปลี่ยนถ่ายทุกแสนแปด นะครับ นะระยะ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโล หรือ หนึ่งร้อยแปด เดือน โอ้โห นานนะ นานนะ ใครเปลี่ยนก่อนก็ได้นะครับ น้ำหล่อเย็นนี่ อันนี้ ที่สำคัญหลายคนไม่ให้ความสำคัญนะครับ น้ำหล่อเย็น คิดว่าใช้ได้ชั่วชาตินะครับ เปลี่ยนครั้งแรกที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล หรือ เก้าสิบสอง เดือนไม่เก้าสิบหก เดือน จากนั้นเปลี่ยนทุก แปดหมื่น กิโล นะครับ อันนี้คือน้ำหล่อเย็นนะครับ ที่ควรจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นไปดูแลกันด้วยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการ maintenance นี่เขาเขียนเลยนะครับ รายการซ่อมบำรุง ตามระยะนะครับ
สนับสนุนโดย วี พี เอ็น Auto Service ผู้แทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Liqui Moly คิดถึงงานเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเกรดคุณภาพคิดถึงเรา วี พี เอ็น Auto Service จังหวัดเชียงใหม่ โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า สอง เก้า สอง หก เก้า โดยเถ้าแก่กอล์ฟ